ทำไมถึงต้อง Dnee Deluxe ด้วยความที่ดีนี่เป็นผู้นำผลิตภัณฑ์ซักผ้าสำหรับเด็กที่มียอดขายอันดับหนึ่งต่อเนื่อง 8 ปีซ้อน และผลิตภัณฑ์ดูแลผิวกายของเรามียอดขายเติบโตต่อเนื่อง โอกาสนี้ Deputy CEO ของเราจึงไม่ปล่อยไว้ง่ายๆ
อันนี้ก็เนื่องมาจากว่าอายุเฉลี่ยของประชากรไทยเองนะคะ ก็เข้าสู่สิ่งที่เรียกว่า aging society นะคะ คือมีประชากรที่อายุมากกว่า 60 ปีเนี่ยเป็นจำนวนถึง 20% ของประชากรทั้งหมด ตรงนี้ก็เป็นโอกาสใหม่ๆสำหรับกลุ่ม Silver Age ซึ่งน่าจับตามอง และผู้สูงวัยเองก็ต้องการความอ่อนโยน ไม่แพ้กับผิวเด็ก คำว่า Dnee Deluxe ก็คือการสื่อถึงผู้ใหญ่นะคะ ซึ่งต้องการการดูแลเป็นพิเศษ เป็นการดูแลอีกขั้นที่มากขึ้นไปอีก ดังนั้นจึงตั้งชื่อแบรนด์ว่า Dnee Deluxe
และสินค้าแรกของ Dnee Deluxe ทุกคนรู้ไหมว่าคืออะไร